สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ ผมจะได้มาคุยกับท่านผู้ปกครองเรื่องของการ ศึกษาต่อของนักเรียนชั้นม สาม คำว่าศึกษาต่อคือนักเรียนที่มีความประสงค์ ที่จะเรียนต่อที่มัธยมวัดควนวิเศษมูลนิธิในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้ ซึ่งโดยธรรมเนียมปฏิบัติเป็นข้อตกลงร่วมกันมาเป็นเวลาหลายปี ว่านักเรียนที่จะเรียนต่อที่โรงเรียนมัธยมวัดควนวิเศษมูลนิธิ เมื่อเราจบชั้นม สาม แล้ว จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างผมเข้าใจว่า นักเรียนส่วนมากก็จะรู้แล้ว แต่วันนี้ผมมาแจ้งให้ท่านผู้ปกครองได้ทราบอีกครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจตรงกัน ที่โรงเรียนมัธยมวัดควนวิเศษมูลนิธิ ก็จะให้โอกาส กับนักเรียนที่เรียนอยู่ก่อนแล้ว เป็นโควต้าของนักเรียนที่เรียนมาตั้งแต่ชั้นม หนึ่ง บัดนี้ก็เรียนอยู่ชั้นม สาม มีความประสงค์จะเรียนต่อในชั้นม สี่ โดยที่นักเรียนเหล่านี้จะต้องมีเกรดเฉลี่ยตามที่โรงเรียนได้กำหนด จึงจะศึกษาต่อ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ได้ ก็แปลความว่า นักเรียน ชั้นม สาม แปดห้องเรียน เมื่อถึงเวลา เราไม่ได้เรียนหมดทั้งแปดห้องเรียนเพราะว่าเรามีสถานที่จำกัด ผมจึงนำเรียนท่านผู้ปกครองว่า บุตรหลานของท่านที่จะได้ ศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นั้น ห้องเรียนสสวทนั้นก็ก็จะขึ้นโดยอัตโนมัติเพราะว่าเกรดนั้นผ่านเป็นส่วนมากคือผ่านทั้งหมดก็ว่าได้ แล้วก็มี นักเรียน ห้องเรียนทั่วไป เป็นแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ห้องเรียนทั่วไปแผนกการเรียนศิลป์คำนวณแล้วก็ห้องเรียนทั่วไปแผนการเรียนศิลปภาษา ทีนี้นักเรียนที่จะเรียนใน แผนการเรียนวิทย์ คณิต จะต้องมีเกรด สองจุดเจ็ดห้า ขึ้นไป นักเรียนที่มีเกรด สองจุดห้า ก็มาเรียนแผนการเรียนศิลป์คำนวณหรือ เรียนศิลปภาษา ทั้งนี้นักเรียนจะต้องแจ้งความจำนง เมื่อโรงเรียนได้ประกาศขึ้นรายชื่อว่าเป็นโควต้าแล้วนักเรียนก็ต้องแจ้งความจำนง ว่า ต้องการที่จะศึกษาต่อที่นี่ ถ้าสมมุติว่า ห้องเรียนศิลปภาษา นักเรียนโรงเรียนรับได้ประมาณห้าสิบคน ถ้าเต็มแล้วโรงเรียนก็ไม่สามารถที่จะรับ นักเรียนจากภายนอกได้ ถ้าหากว่านักเรียนสมัครไม่เต็ม ในแผนการเรียนนั้นๆก็จะได้ประกาศรับนักเรียนจากภายนอกเข้ามาทำการสอบคัดเลือก เพื่อที่จะได้เข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกัน แล้วอีกอย่างหนึ่ง หากว่านักเรียนแจ้งความจำนงแล้วว่าจะเรียนต่อที่มัธยมวัดควร ก็แจ้งความจำนงเสร็จ ถ้าหากว่าไม่แน่ใจก็อย่าเพิ่งรายงานตัวถ้ารายงานตัวแปลว่าต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะอะไร เพราะว่านักเรียนจำนวนหนึ่งเขาต้องการที่จะเข้าเรียนที่มัธยมวัดควร แต่นักเรียนที่ แจ้งชื่อแล้ว แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียนหรือไม่เรียนทำให้นักเรียนที่เขาอยากจะเรียนเขาเสียโอกาส เพราะฉะนั้นคนที่จะเรียนที่มัธยมวัดควรก็ได้โควต้า ตามเกรดเป็นสิทธิ์ของนักเรียนเก่าก่อน ส่วนถ้าหากว่า แผนการเรียน ใดที่ไม่เต็มเราก็จะรับจากบุคคลภายนอกซึ่ง ในวันรับสมัครก็คือตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ แล้วก็ประกาศผลการคัดเลือกว่าใครจะได้เรียนต่อหรือไม่ตั้งแต่วันที่สิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะครับ คือ ประกาศผลการคัดเลือกวันที่สิบที่ป้ายวิชาการเราก็แจ้งไว้นักเรียนได้รับทราบ เพราะฉะนั้นหากว่านักเรียนคนใด ต้องการที่จะเรียนที่มัธยมวัดควรผมจึงนำเรียนท่านผู้ปกครองว่า นักเรียนคนนั้นสามารถที่จะแจ้งได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นักเรียนต้องไม่มีศูนย์มีรอ ไม่มีศูนย์ไม่มีรอไม่มีมศคือต้องผ่านหมดทุกวิชา บางคนอาจจะเกรดเกินกว่า สองจุดห้า แต่ไปติดศูนย์ไปติดรอนู่นนั่นไม่ได้ จะต้องเกลี้ยงทุกวิชาจึงจะเข้ามา รับโควต้าที่โรงเรียนกำหนดไว้ได้ถ้าไม่อย่างนั้นไม่ได้นี่เป็นข้อตกลงระหว่างโรงเรียนกับท่านผู้ปกครอง ดังนั้นผมจึงนำเรียนท่านว่า หากว่าท่านต้องการใช้บุตรหลานของท่าน เรียนต่อที่มัธยมวัดควร ก็ให้นักเรียนเตรียมตัว รับสมัครตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่จะถึงนี้เป็นโควต้าของโรงเรียนเอง นะครับแต่ถ้าหากว่า รับห้องละห้าสิบแต่นักเรียนมาถึงหกสิบก็ให้ดูตามเกรดเฉลี่ยที่นักเรียนได้กันมาใครได้มากก่อนคนนั้นก็รับสิทธิ์ก่อนเพราะเป็นโควต้าที่โรงเรียนได้ประกาศให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้รับทราบผมจึงนำเรียนท่านผู้ปกครองเผื่อว่าท่านเกิดความสงสัยว่าถ้าหากว่าเรา ได้โควต้าที่นี่แล้วเราหลักฐานไปที่อื่นก็ขอให้ท่านถอนหลักฐานไปถือว่าท่านสละสิทธิ์นะ ให้ถือว่าท่านสละสิทธิ์เพราะจะต้องรับนักเรียนคนอื่นที่เขาอยากจะเรียนก็ได้เรียนที่มัธยมวัดควน ไม่ได้หมายความว่าท่านได้โควต้าแล้วท่านรายงานตัวแล้วถึงเวลาท่านมาสละสิทธิ์มันเกิดปัญหา มันเกิดปัญหากับนักเรียนที่อยากจะเรียนต่อที่นี่ซึ่งเขาเรียนมาตั้งแต่ชั้นม หนึ่ง แล้วผมจึงนำเรียนท่านผู้ปกครองว่า นักเรียนที่จะเรียนต่อต้องมีความประพฤติดีไม่ติดศูนย์รมสโรงเรียนก็จะให้โควต้ากับนักเรียนเหล่านั้นไป ก็ขอให้ท่านผู้ปกครอง ได้คุยกับนักเรียนทำความเข้าใจตรงกันแต่นักเรียนนั้นส่วนมากทราบแล้วนะครับทราบแล้วว่า ถ้าต้องการเรียนต่อที่มัธยมวัดควน ก็ให้แจ้ง หลังจากที่โรงเรียนได้ประกาศผลการสอบห้าภาคเรียนแล้วก็จะได้แจ้งว่าใครจะเรียนต่อเมื่อ ได้โควต้าแล้วก็ไม่ต้องดิ้นรนแล้วก็แปลว่าเราได้เรียนต่อที่มัธยมวัดควนวิเศษมูลที่อย่างแน่นอนผมจึงนำเรียนท่านผู้ปกครอง ให้ทุกท่านได้รับทราบเผื่อว่าท่านใดอาจจะไม่เข้าใจหรือนักเรียนไปบอกอีกอย่างหนึ่งความเข้าใจอาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนก็เลยมาทำความเข้าใจตรงกันว่านักเรียนที่จะเรียนสายวิทย์คณิต ห้องเรียนทั่วไปนะต้อง สองจุดเจ็ดห้า ส่วนศิลป์คำนวณศิลป์ภาษา สองจุดห้า ขึ้นไปห้องเรียนพิเศษสสวทเราก็มีนักเรียนเก่าอยู่แล้วก็จะต้องขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาชั้นม สี่ นะครับขยับขึ้นมาชั้นม สี่ หรือนักเรียนคนใดไปสอบที่อื่นเราก็จะ สอบ ให้นักเรียนภายนอกเข้ามาสอบแข่งขันเพื่อเข้าในห้องสสวทกันต่อไปให้ครบตามจำนวนที่โรงเรียนกำหนดผมจึงนำเรียนท่านผู้ปกครองแจ้งให้ท่านผู้ผู้ปกครองทุกท่านที่เคารพได้รับทราบทุกท่านทุกคนสวัสดีครับ